ไหนใครเป็นแบบนี้กันบ้างคะว่าโอ้ยวันนี้โกรธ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 แบบมันปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นมาในสมองเลยนะคะ แต่ไม่ได้เดี๋ยวเสียฟอร์มเสีย look เราจะต้อง keep cool เราจะต้อง act ว่าเราเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ให้เสีย look แล้วก็ทุกอย่างฉันยังเอาอยู่ ใครเคยเป็นแบบนั้นกันบ้างคะ ตามซิสมาค่ะ และคุณรู้ไหม อาการที่เรารู้สึกโกรธหรือเรามีอารมณ์กับอะไรบางอย่าง แล้วเราเบี่ยงเบนมันหรือเราทำเป็นเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลร้ายต่อคุณนะคะ ว่าคุณไม่ได้ปลดปล่อยอารมณ์นั้น คือเหมือนคุณอาจจะทำงานจนลืมหรือหน้าที่การงานต่างๆ ที่เข้ามาประดังประเดในแต่ละวัน มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้อง perform ความเป็น professional คุณต้อง look cool คุณต้อง look boss คุณต้อง look เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนดี ถ้าคุณแบกเอาสิ่งเหล่านี้ไว้ในชีวิตอยู่ตลอดเวลาเนี่ย บางครั้งมันทำให้คุณลืมไปว่า อารมณ์ในจิตใจของคุณเนี่ยเขามีตัวตนอยู่นะคะ วันนี้ซิสจะพาคุณมาดูจิตใจตัวเองกัน มาดูอารมณ์ตัวเองกัน และนั่นเป็นสาเหตุของความทุกข์ที่คุณไม่ได้ปลดปล่อยมันออกไป เพราะคุณไม่ได้ตระหนักรู้ว่ามันเกิดขึ้นต่างหากล่ะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราแต่ละวันแน่นอนอารมณ์เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ และคุณอย่าปฏิเสธเลยว่า ฉันไม่โกรธ ฉันไม่เกลียด ฉันสวย ฉันเอาอยู่ มันไม่จริง เพราะหลายครั้งเลยนะ เราก็โกรธ เราก็เกลียด เราก็แบบอ้ายอยากจะกรี๊ดเหมือนกันแหละนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ ถ้าสถานการณ์หรือบริบท มันไม่เป็นใจให้เรากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเอาหัวซุกหมอนนะคะนั้นมันในห้องนอนแล้วเนาะ แต่ถ้าอยู่ที่ทำงาน อยู่ที่โรงเรียน หรืออยู่ในกลุ่มสังคมของเพื่อนๆ เราไม่น่าจะทำอะไรแบบนั้นได้ แล้วมันก็ทำให้เราเก็บเอาอารมณ์เหล่านั้นเนี่ย เหมือนกับเก็บกดเอาไว้ข้างใน หรือไม่เราก็เพิกเฉยละเลยมันไปนะคะ จนกลายเป็นอารมณ์ลบๆที่มันสะสมอยู่ในชีวิตเรานะคะ และ รู้ไหมยิ่งนานวันเข้าคุณสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้ในชีวิตนะคะ อารมณ์ลบๆที่ไม่ได้ปลดปล่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียด ความเครียดแค้น ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกหม่นหมอง อะไรใดๆที่มันเป็นอารมณ์ลบๆ ความอิจฉา ความ อาฆาต ความพยาบาทนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ย มันยิ่งส่งผลทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแย่ ถ้าไม่ทางจิตใจเนี่ย จิตใจเริ่มต้นเบื้องต้นเลยนะ แต่หลายครั้งคุณไม่รู้ว่าการที่คุณเกิดความเจ็บป่วยนะคะ ภาวะความเจ็บป่วยอาจจะเป็น เจ็บกล้ามเนื้อหรือเหมือนใครมาขี่อยู่บนบ่า หรือเราคิดว่าตัวเราเป็นออฟฟิศซินโดรม หลายครั้งอาจจะมีสาเหตุจากอารมณ์ที่เก็บกดอยู่ในชีวิตคุณ โดยที่คุณยังไม่เคยปลดปล่อยเขาออกไปนะคะ และเขาเนี่ยส่งเสียงร้องเรียกหรือแบบส่งสัญญาณให้คุณได้รู้มาเป็นทางร่างกายนะว่าเขาเนี่ยอยากจะออกมาแล้วเขาเจ็บปวดตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นนะคะ ซึ่ง บางทีคุณหาสาเหตุไม่ได้ และถ้าเกิดคุณเรียนรู้ที่จะกำจัดอารมณ์ลบๆของคุณออกจากชีวิต บางทีอาการเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะหายไปได้ด้วยนะคะ นั่นคืออาจจะเป็นเรื่องของไมเกรน เรื่องของ การเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่มันดูยาวนานนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร อ่ะ เรื่องแรกเลยสิ่งที่คุณต้อง ตระหนักรู้นะคือเรื่องของ awareness คุณต้องตระหนักรู้ว่ามีอารมณ์โกรธขึ้นแล้ว มีอารมณ์ เกลียดขึ้นแล้ว หรือมีอารมณ์ใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณไปห้ามเขาไม่ได้ คุณไปบังคับเขาไม่ได้นะคะ เราเป็นมนุษย์ เราต้องยอมรับธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่เวลาที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย คุณต้องตระหนักรู้นะคะ อย่าเบี่ยงเบน อย่าเก็บกด อย่าทำเป็นเพิกเฉยว่าไม่มี ไม่จริง ไม่จริง ฉันไม่ได้โกรธ ฉันแบบเป็นนางสาวไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ไม่ได้ คุณต้องยอมรับ คุณต้องรับรู้ว่าเขามีอยู่จริง ตอนนี้ฉันยังโกรธ ฉันโกรธอยู่ ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่ฉัน รู้สึก เกลียดคนคนนี้เหลือเกิน หรืออะไรแบบนี้คุณต้องยอมรับนะคะ พอคุณยอมรับคุณตระหนักรู้แล้วเนี่ย ไปต่อในเรื่องของการ accept การยอมรับว่า เฮ้ย มันเกิดอารมณ์นี้ขึ้นนะคะ ตระหนักรู้ยอมรับ และการยอมรับนี่แหละ มันจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยเขาสลายตัวไปนะคะ เหมือนกับ ถ้าในทางพุทธศาสนาหรือคนที่เคยฝึกจิตฝึกใจฝึกดูอารมณ์ตัวเองนะคะ ก็คงพอจะเข้าใจว่า ตื่นอยู่ดับไป ตื่นอยู่ดับไป อารมณ์นั้นนะคะ ซิสก็พูดไม่ถูกนะ ซิสไม่ได้มาสายนั้น แต่ในการรับรู้ ยอมรับว่า เกิดอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นในชีวิตเรา เกิดอารมณ์แย่ๆขึ้นในใจเราเนี่ย พอเรายอมรับแล้วเนี่ยว่ามันเกิดขึ้น เขาจะ สลายตัวไปเอง มันเหมือนเป็น mechanism ของอารมณ์นะคะว่า ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมา เช่นเรารู้สึกเศร้าเราอยากร้องไห้ โอเค ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า ฉันอยากร้องไห้ ร้องออกมา มันก็เป็นการ healing นะคะ ในการที่คุณ ยอมรับมันว่า เออ ฉันเศร้าอ่ะ ฉันขอร้องไห้หน่อยนะตอนนี้นะ หรือฉันโกรธอ่ะ ฉันขอกรี๊ดกับตัวเองหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นการ healing ให้กับตัวคุณเองด้วย ในเรื่องของการบำบัดอารมณ์ลบๆ หรือปลดปล่อยให้เขาออกมานะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่3ก็คือการ let go ปล่อยมันไปค่ะ บางครั้งเราไปยึดติดอยู่กับเรื่องราวบางอย่าง เพราะเราไปเล่าสตอรี่หรือเราไปให้คุณค่าหรือไปตีความกับเรื่องนั้นๆ มันทำให้เกิดอารมณ์เหล่านั้นขึ้น เช่น คุณมีแฟนคุณเลิกกับแฟน แล้วคุณรู้สึกเสียใจมากๆ เพราะคุณรู้สึกว่าแฟนคนนี้ทำดีกับคุณในเรื่องนี้เรื่องนั้น และคุณคิดถึงวันเวลาเหล่านั้นนะคะ คุณก็ไม่อยากจะปล่อยเขาไป คุณอยากได้ช่วงเวลาที่หอมหวาน ช่วงเวลาที่เรารักกัน เขามีความหมายกับคุณมากเหลือเกินในตอนนั้น ถ้าขาดเขาไปแล้ว คุณก็อาจจะแบบมีชีวิตอยู่ได้ยากลำบาก เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าอนาคตคุณจะไปเจอใครอีกนะคะ นั่นคือการที่คุณ ยังไม่ยอมรับความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ยอมรับอารมณ์ของตัวเองว่า เฮ้ย ตอนนี้เราเสียใจอะเราไม่มีเขาแล้วนะคะ พอยอมรับอะเราทำอะไรกับตรงนี้กับอารมณ์ของตัวเองได้บ้าง เราเศร้า เราเสียใจ เราหดหู่ ยอมรับกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆอย่างเลยค่ะ รับรู้ถึงมัน รับรู้ถึงมัน แล้วก็บอกตัวเองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกแบบนี้ แล้วก็เลิกเล่าสตอรี่เดิมๆให้กับตัวเองฟัง ปล่อยมันไปค่ะ ไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำเล่าให้เพื่อนฟังในเรื่องเดิมๆ เขาทำไม่ดีกับฉันอย่างนี้ เขาทำร้ายจิตใจฉันอย่างนี้ เขาทำให้ฉันเจ็บปวดอย่างนั้น เรื่องเดิมๆ repeat ซ้ำๆ นั่นคือการที่คุณยังไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อารมณ์ที่คุณเศร้าผิดหวังเสียใจที่มันเกิดขึ้น และปล่อยนะคะ ซิสฝากไว้แค่นี้ว่าลองไปพิจารณาบำบัดตัวเอง บำบัดจิตใจตัวเองดูด้วยวิธีการตระหนักรู้ถึงอารมณ์ตัวเองนะคะว่าคุณกำลังรู้สึกยังไง awareness นะคะ accept ยอมรับค่ะ ยอมรับว่าเรารู้สึกแบบนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดา อย่าตำหนิตัวเองว่าฉันรู้สึกแบบนี้มันไม่ดี ฉันคือคนไม่ดี มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ยอมรับแล้วก็ปลดปล่อย อยากจะร้องไห้ร้อง อยากจะทำอะไรทำนะคะ ในสิ่งที่มันไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะ แต่อย่าทำร้ายตัวเองและอย่าทำร้ายผู้อื่น แค่ยอมรับอารมณ์และให้เขาปลดปล่อยออกมา ทางการร้องไห้ โดยมากจะเป็นการร้องไห้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ทางปากในลักษณะแบบนี้ ก็เป็นการปลดปล่อยอารมณ์เช่นกัน อีกครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกทางปากด้วยนะคะ การ ออกแบบนี้มันก็เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ของเราออกไปนะคะ และขั้นตอนที่3ก็คือ let go ปล่อยมันไปค่ะ อย่าไปเล่าสตอรี่เดิมๆให้กับตัวเองซ้ำๆ และคุณสามารถทำเรื่องนี้ repeat ได้นะคะ บ่อยครั้งเท่าที่คุณจับอารมณ์ตัวเองได้ เพื่อที่จะบรรเทาอาการความรู้สึกที่เก็บกด แล้วก็เบี่ยงเบนอารมณ์ของตัวเองนะคะ และมันจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ในที่สุดนะคะ รีบปลดปล่อยมันรีบ healing ตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้จบ ลองไปทำกับตัวคุณเองดูค่ะ เป็นการบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะดีขึ้นกับคลิปง่ายๆ คลิปนี้ของซิสที่นำมาฝากนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย